ไปค่ะพี่น้องค่ะ ไปย่างเล่นห้างนำกันค่ะ ข่อยก็บ่มีแนวไป มีหม่องเฮ็ดหม่องสร้าง มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ค่ะ มื้อวันเสาร์ที่ 6 บ่มื้อนี้ ที่ 6 กันยา เอาหมอนี่คือจอดจักรยานอยู่ซั่นบักหล่า ออกจากทางข่อยเถอะแม่
Via Radio.
เงือดสมอง มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ ตื่นเช้าขึ้นมาข่อยก็ได้รับอันข่าวบ่ดีของพ่อใหญ่อันอ้ายนิด สาธิต ทองจันทร์เนาะค่ะ ข่อยเป็นแฟนคลับลาวเด้อค่ะพี่น้องคะ พี่น้องหลายๆ คนก็สิเป็นแฟนคลับลาวคือกันเนาะ เสียใจ เสียงลาวเสียงดีหลาย เสียงคือสิบ่มีคนคือพี่น้องคะ หาคนนั่นคือลาวยาก เกิดแก่เจ็บตายเนาะค่ะ เป็นเรื่องของธรรมชาติ ข่อยก็ไปอันห้าง ข่อยกล้าไปแต่ห้างนี่ห้างเดียว ข่อยอันห้างในเมืองใหญ่ข่อยบ่ทันได้กล้าขับรถไปแหมค่ะ ไปอันขึ้นรถไฟไปก็อันย้านไปบ่ถึง ย้านไปบ่เป็น ก็เลยบ่ไป ขับรถอยู่แถวบ้านนี่แหละค่ะ อย่าถามถึงความรู้สึก ส่วนที่ลึกในห้วงหัวใจ โอ้ย อากาศเย็นดี มื้อเช้านี่ย่างแล้ว พี่น้องคะ มาอยู่อิตาลีก็ฮักอิตาลีแล้ว บัดนี้ก็เริ่มติดอิตาลี เริ่มมีเพื่อนมีฝูง แล้วก็เริ่มชอบที่นี่ รถมาไหม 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 โอ้ย กระจกรถข่อยกะจั่งแม่นหลาย ฝัน ฝัน ฝันเห็นทุกคืน นอนสะอื้นทุกคืนวัน คันอ้ายบ่โสด น้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบมีผัวปานใดดอกเด้อ คันป๋าเมียมา เอาเงินทองเป็นข้อเสนอ ผู้บ่าวเมียเผลอ คือจั่งมักอ้าย บ่โสด มื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่ 6 กันยาเนาะค่ะ 6 หรือ 7 บ่มั่นใจปานใดค่ะ น่าสิเป็นวันที่ 6 ไปช็อปกัน พี่น้องป้องปายเจ้าค่ะ มื้อนี้วันเสาร์รถอยากหลายๆ ย้อนน้องเป็นสาเหตุหัวใจ คันอ้ายบ่เมา คือ สิบ่โทรมา กินเหล้าแล้วจั่งโทรหา เอิ้นให้มาเป็นเพื่อนแก้เหงา บ่มีดีกรี คือสิบ่คิดฮอดเฮา ฮักน้องก็เมื่อตอนเมา เอิ้นมานั่งเฝ้า เอาอกเอาใจ บัดยามบ่เมา โทรหาก็บ่รับสาย ฝากข้อความก็เงียบหาย จักว่าอ้ายไปอยู่แก่ใด อยากพ้อหน้า บางวันก็ต้องทำใจ รออ้ายเปลี่ยนนิสัย บัดเมายามใดจั่งคิดฮอดเฮา โทรมาโลดดอก เว้าบ่ยอมวางหู เอิ้นมาอวดหมู่ ให้เขาฮู้อยู่ในวงเหล้า เอ่ยคำฮัก คักหลายตอนที่พี่เมา บ่อึดแต่แนวสิเว้า ย่องยอ คือคนสำคัญ ยามบ่กินเหล้า ในใจคงไม่มีน้อง ทางนี้ตรงไปนี่ ลงขวามือไปนี่ สิไปอันเวนิส ทางนี้จะไปเวนิสนะคะ ถ้าไปขวามือตรงนี้ แต่ว่าเราจะตรงไปมอนตาวา เราจะตรงไปมอนตาวานะคะ โอ้ รถติด ทราฟฟิโก ภาษาอิตาเลียนกับภาษาเยอรมันมันสิมีความคล้ายคลึงกันอยู่เด้ค่ะพี่น้องคะ คันผู้ใดพอได้ภาษา ผู้ใดได้ภาษาเยอรมันแล้วมาเรียนภาษาอิตาเลียนก็สิรู้สึกว่าง่ายขึ้นเนาะค่ะ เพราะว่ามันสิคล้ายกัน หลายหลายคำ ถ้ามันบ่คือภาษาเยอรมัน มันก็สิคือภาษาอังกฤษแหมค่ะพี่น้องคะ มันก็เลยรู้สึกว่า เออ มันบ่เป็นอุปสรรคในการเรียน ตอนนี้ข่อยก็พอสนทนาได้แน่ เข้าใจแน่เนาะค่ะ ข่อยเรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์มาสองคอร์สแล้ว พูดอ่านเขียนได้นิดหน่อย หม่องนี้รถสิหลายจักหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาสิแยกไปทางมิลาน แล้วก็สิแยกไปทางเวนิส แต่เราจะไปมอนตาวา เราจะไปห้างนะคะ ไปห้างค่ะ ย้อนน้องเป็นสาเหตุหัวใจ ถ้าอ้ายจริงใจบ่สนใจเรื่องอดีต จะมอบชีวิตที่เหลือเพื่ออ้ายจนสิ้น ยังให้น้องได้ยิน จงในใจ คิดดูให้ดี แถวนี้ก็มีแต่ห้างเด้ค่ะ ถอนตัวตอนนี้ไม่สาย มันอาจสิเป็นห้างแบบว่า อาจสิเป็นนั่น ของตกแต่งบ้านบ่ อิหยังบ่เนาะ คนดีมากมาย เป็นเจ้า บ่มี ก็จะดูแล ดีกว่าเขาจำเล่น ห้างก็บ่ได้เสียค่าจอดรถเนาะค่ะ ที่จอดรถก็ฟรี ห้องน้ำก็ฟรี เฮาสิเฮ็ดเล็บหรือเฮาสิมานวดมาหยังก็อยู่ได้เบิดมื้อ ช้อปปิ้งเอย นวดเอย เฮ็ดเล็บเอย อิหยังก็ว่าไป นี่ตรงนี้เลยค่ะ ชื่อว่าห้างอิลิโอนเนี่ย อิลิโอนเนี่ย แล้วเราก็จะไปหาที่จอด อึดบ่อยาก หม่องจอดก็ได้ ความในใจอยากให้แจ้ง ออกอากาศไปแฮง ก็สองจะซอยน้อง จากบ้านมาห้างก็ประมาณจักโล 6-7 โลนี่ล่ะค่ะ พี่น้องป้องปายเจ้าค่ะ น้ำตาไหล มันแม่เพิ่นหลอกน้อง มาขอฟัง ย้อนคิดนำ ว่าเป็นแววบ่มี โสดทั้งตัวและหัวใจ มาบ่มีเมียสอน เราก็จะหาที่จอด เอ้า รถคันนี้ ฮอดห้างแล้วค่ะ บ่ต้องฟ้าวต้องฟั่ง บ่ต้องย้าน บ่ต้องเสียดายค่าจอดรถ <laughs> ปกติแล้วอยู่เยอรมันข้อยสิฟ้าว เฮาหยอด เฮาเสียค่าจอดรถแล้วว่าจักชั่วโมง จักชั่วโมง ชั่วโมงละ 2 ยูโรอยู่เยอรมัน หยอดแป๊บๆ กันปาเข้าไป 10 กว่ายูโร แต่ที่นี่นะคะ ฟรีค่ะ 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 บ่ต้องฟ้าวต้องฟั่ง ช็อปได้ทั้งวัน เย้ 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 ไปหม่องใดมีแต่หม่องสิเซาขายของ ห้างก็ได้ เจ๊งตามๆกัน เห็นแล้วก็เศร้า กลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้เวลาบ่าย 2แล้ว มาแต่เช้าๆพุ้น เข้าห้องน้ำก่อน ห้องน้ำมีอยู่ทุกชั้น เพราะปานบ้านเฮา เพราะปานเมืองไทย ห้องน้ำฟรีมีทุกที่เลย กลับบ้านค่ะ อากาศก็ดีดี บ่ฮ้อน ได้ของพอแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ได้เสื้อผ้าคือเก่านั่นละ ของใช้นิดหน่อย อยู่แถวนี้ส่วนใหญ่สิบ่มีไฟแดงเลยค่ะ ส่วนใหญ่สิเป็นอันวงเวียนเนาะค่ะ เป็นวงเวียน อุ๊ปส์ ห่าลางเทื่อต้องตั้งหลักดีๆค่ะ มันสิขับรถหลง เข้าช่องผิดกะอัน ผิดแล้วผิดเลย เสื้อสิหาทางกลับได้ เห็นใจกันบ้าง บ้างไหมสักวัน ขอเวลาให้ฉัน ให้ฉันบ้างได้ไหม แม้มาเยี่ยมเยือน ให้เป็นกำลังใจ อันเหลียวเห็นภูเขาอยู่หั่นบ่ได้ไกลจักเม็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อย่าตัดเยื่อใยไปลับแล้วไม่กลับมา ตอนอยู่กับผัว อย่าโทรมาแล้วกัน เกรงใจเขาทุกวัน แต่ใจฉันยังคิดถึงเธอ รู้อยู่เต็มอก ในใจคิดฮอดเสมอ ท่องจำเอาไว้นะเธอ ยามผัวเผลอให้มาเจอกัน ดิเซนซาโน เราจะไปทางดิเซนซาโน คิดมาเมื่อคราวฝนผ่าน จากสงกรานต์แล้วก็บุญบั้งไฟ บุญญาวาสนาอะไรชี้ทางให้สองเราพบกัน ไม่ทันใดหัวใจก็ได้ผูกพัน ชายหนุ่มนั้น พบกันที่ยโสธร จำน้ำเสียงสำเนียงที่วิงวอน เสียงออดอ้อนว่าฮักเจ้าสาวบึงพลาญ เสียงชายตานผสมเสียงกลองบุญบั้งไฟใหญ่ นี่บ่ทันได้ไปฮอดบ้านค่ะ แวะลงอีกห้างหนึ่ง บุญแท้แล้วบุญสาบุญลือ คือบั้งไฟเมืองยศซาลือกันก้อง เราจะไปอีกห้างหนึ่งค่ะ เข้าในหม่องจอดรถ อุ๊บ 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 หม่องจอดรถเขาเจ้าก็บ่อึดบ่อยากดอกค่ะ บ่เป็นตา ห้างนี้ก็หม่องจอดรถหลาย บ่เป็นตาย้าน โอ้ นี่มา โอ้ โอ้ ขอแล้วแดดนี่มันจะ โอ้ บ่มีหม่อง ไปข้างหน้าดีกว่า ขอเหล้าโทนี่นำเจ้าจักแก้ว เจ้าให้แล้วก็สิเหล้าแถมพร นี่เราจะมาห้างนี้นะคะ คนตา หากอ้ายบ่นี่บ่ยอมชีวิต เป็นปีมีผสมจิตสอง ชีวิตกล่าวคำอำลา ตะวันใกล้รับฟ้า โลกบาย